บท 13 สายฟ้า 13.1 อลิฟลามมีมรอเหล่านี้คือบรรดาโองการแห่งคัมภีร์และสิ่งที่ได้ถูกประทานลงมาแก่เจ้าจากพระเจ้าของเจ้านั้นเป็นสัจธรรมและแต่ส่วนมากของมนุษย์ไม่ศรัทธา 13.2 อัลเลาะห์คือผู้ทรงยกชั้นฟ้าทั้งหลายไว้โดยปราศจากเสาค้ำจุนซึ่งพวกเจ้ามองเห็นมันแล้วทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์และทรงให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ทุกสิ่งโคจรไปตามวาระที่ได้กำหนดไว้ทรงบริหารกิจการทรงจำแนกโองการทั้งหลายให้ชัดแจ้งเพื่อพวกเจ้าจะได้เชื่อมั่นในการพบพระเจ้าของพวกเจ้า 13.3 และพระองค์คือผู้ทรงแผ่แผ่นดินและในนั้นทรงทำให้มันมีภูเขามั่นคงและลำน้ำมากหลายและจากพืชผลทุกชนิดทรงให้มีจำนวนคู่ทรงให้กลางคืนครอบคลุมกลางวันแท้จริงในการนั้นแน่นอนย่อมเป็นสัญญาณสำหรับหมู่ชนผู้ใคร่ครวญ 13.4 และในแผ่นดินมีเขตแดนติดต่อใกล้เคียงกันและมีสวนพฤกษาเช่นต้นองุ่นและต้นที่มีเมล็ดและต้นอินทผลัมที่มาจากรากเดียวกันและมิใช่รากเดียวกันได้รับแหล่งน้ำเดียวกันและเราได้ให้บางชนิดดีเด่นกว่าอีกบางชนิดในรสชาติแท้จริงในการนั้นแน่นอนเป็นสัญญาณสำหรับหมู่ชนผู้ใช้ปัญญา 13.5 และหากเจ้า มุฮัมมัด ฉงนดังนั้นคำกล่าวของพวกเขาก็น่าฉงนที่ว่าเมื่อเรากลายเป็นผุยผงไปแล้วแท้จริงเราจะเกิดใหม่กระนั้นหรือชนเหล่านั้นคือบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อพระเจ้าของพวกเขาและชนเหล่านั้นโซ่ตรวนจะถูกล่ามบนต้นคอของพวกเขาและชนเหล่านั้นคือชาวนรกพวกเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาล 13.6 และพวกเขาเร่งเร้าเจ้าขอความชั่วการลงโทษก่อนความดีความสุขและแน่นอนได้มีหลายตัวอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้าพวกเขาแล้วและแท้จริงพระเจ้าของเจ้าเป็นผู้ทรงอภัยโทษแก่มนุษย์ต่อการอธรรมของพวกเขาและแท้จริงพระเจ้าของเจ้าเป็นผู้ทรงเข้มงวดในการลงโทษ 13.7 และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าทำไมจึงไม่มีปาฏิหาริย์จากพระเจ้าของเขาถูกประทานลงมาให้แก่เขาแท้จริงเจ้าเป็นเพียงผู้ตักเตือนเท่านั้น และสำหรับทุกๆหมู่ชนย่อมมีผู้ชี้แนะแนวทาง 13.8 อัลเลาะห์ทรงรอบรู้สิ่งที่ผู้หญิงทุกคนอุ้มครรภ์และที่บรรดามดลูกคลอดก่อนกำหนดและที่เกินกำหนด และทุกๆสิ่งณที่พระองค์นั้นมีการกำหนดภาวะไว้ 13.9 ผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับและสิ่งเปิดเผยผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงสูงส่งยิ่ง 13.10 เท่าเทียมกันในหมู่พวกเจ้าผู้ที่ปกปิดคำพูดและผู้ที่เปิดเผยมันและผู้ที่ซ่อนการกระทำในเวลากลางคืนและผู้ที่เดินไปอย่างเปิดเผยในเวลากลางวัน 13.11 สำหรับเขามีมลาอิกะผู้เฝ้าติดตามทั้งข้างหน้าและข้างหลังเขารักษาเขาตามพระบัญชาของอัลเลาะห์ แท้จริงอัลเลาะห์จะมิทรงเปลี่ยนแปลงสภาพของชนกลุ่มใดจนกว่าพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงสภาพของพวกเขาเองและเมื่ออัลเลาะห์ทรงปรารถนาความทุกข์แก่ชนกลุ่มใดก็จะไม่มีผู้ตอบโต้พระองค์และสำหรับพวกเขาไม่มีผู้ช่วยเหลือนอกจากพระองค์ 13.12 พระองค์คือผู้ทรงให้พวกเจ้าเห็นฟ้าแลบเพื่อความกลัวและความหวังและทรงให้เกิดเมฆทึบ 13.13 และฟ้าลั่นจะแซ่ซ้องสดุดีด้วยการสรรเสริญพระองค์และมลาอิกะจะสดุดีด้วยเพราะความกลัวพระองค์และพระองค์ทรงให้ฟ้าผ่าแล้วมันจะฟาดไปยังผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์โดยพวกเขาโต้เถียงกันในเรื่องของอัลเลาะห์ และพระองค์คือผู้ทรงอำนาจยิ่ง 13.14 สำหรับพระองค์นั้นคือการวิงวอนที่แท้จริงและบรรดาผู้วิงวอนอื่นจากพระองค์มันเจเวตจะไม่สนองตอบใดๆแก่พวกเขาเว้นแต่เสมือนกับผู้ที่แบมือทั้งสองไปยังน้ำเพื่อให้ไหลสู่ปากของเขาและมันจะไหลถึงไม่ได้และการวิงวอนของพวกปฏิเสธศรัทธานั้นหาใช่อื่นใดนอกจากอยู่ในการหลงผิด 13.15 และผู้อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินต่างกอดยูดต่ออัลเลาะห์ด้วยความภักดีและด้วยความจำยอมและเงาของมันจะสยุดด้วยทั้งยามเช้าและยามเย็น 13.16 จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดใครคือพระเจ้าแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินจงกล่าวเถิดอัลเลาะห์ จงกล่าวเถิดพวกท่านได้ยึดเอาบรรดาผู้คุ้มครองอื่นจากอัลเลาะห์กระนั้นหรือซึ่งพวกเขาไม่มีอำนาจให้คุณและให้โทษแก่ตัวของพวกเขาเองจงกล่าวเถิดคนตาบอดกับคนตาดีจะเหมือนกันหรือความมืดจะเหมือนกับแสงสว่างหรือพวกเขาได้ตั้งเหล่าภาคีขึ้นเพื่ออัลเลาะห์นั้นเพื่อให้ได้สร้างเช่นกับการสร้างของพระองค์แล้วการสร้างนั้นได้คล้ายคลึงแก่พวกเขากระนั้นหรือจงกล่าวเถิดอัลเลาะห์คือผู้ทรงสร้างทุกสิ่งและพระองค์คือผู้ทรงเอกะผู้ทรงพิชิต 13.17 พระองค์ทรงประทานน้ำลงมาจากฟากฟ้าแล้วลำน้ำต่างๆก็ไหลไปตามปริมาณของมันกระแสน้ำได้พัดพาเอาฟองลอยอยู่เหนือน้ำและจากสิ่งที่พวกเขาหลอมลงไปในไฟเพื่อหวังทำเครื่องประดับหรือเครื่องใช้จะมีฟองเช่นกันในทำนองนั้นอัลเลาะห์ทรงยกตัวอย่างความจริงและความเท็จสำหรับฟองนั้นก็จะออกไปเป็นสิ่งเหลือเดน ส่วนที่เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ก็คงจะอยู่ในแผ่นดินในทำนองนั้นอัลเลาะห์ทรงยกอุทาหรณ์ทั้งหลาย 13.18 สำหรับบรรดาผู้ตอบสนองต่อพระเจ้าของพวกเขาคือการได้รับความดีและบรรดาผู้ไม่ตอบสนองต่อพระองค์แม้ว่าพวกเขาจะมีทั้งหมดที่มีอยู่ในแผ่นดินและมีอีกเยี่ยงนั้นพวกเขาจะยอมเอามาไถ่โทษอย่างแน่นอนชนเหล่านั้นสำหรับพวกเขาคือการมีบัญชีที่ชั่วและที่พำนักของพวกเขาคือนรกยะฮันนันมันเป็นที่พำนักที่ชั่วช้ายิ่ง 13.19 ดังนั้นผู้ที่รู้ว่าแท้จริงสิ่งที่ถูกประทานแก่เจ้าจากพระเจ้าของเจ้านั้นเป็นความจริง จะเหมือนกับผู้ที่ตาบอดกระนั้นหรือแท้จริงบรรดาผู้มีสติปัญญาเท่านั้นที่จะใคร่ครวญ 13.20 บรรดาผู้ให้ครบถ้วนซึ่งสัญญาณของอัลเลาะห์ และไม่บิดพริ้วข้อตกลง 13.21 และบรรดาผู้เชื่อมสัมพันธ์ที่อัลเลาะห์ทรงบัญชาให้เขาเชื่อมสัมพันธ์และยำเกรงพระเจ้าของพวกเขาและกลัวการมีบัญชีที่ชั่ว 13.22 และบรรดาผู้อดทนโดยหวังพระพักตร์ความโปรดปรานของพระเจ้าของพวกเขาและดำรงการละหมาดและบริจาคสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขาโดยซ่อนเร้นและเปิดเผยและพวกเขาขจัดความชั่วด้วยความดีชนเหล่านั้นสำหรับพวกเขาคือที่พำนักในบั้นปลายที่ดี 13.23 สวนสวรรค์ทั้งหลายอันสถาพรพวกเขาจะเข้าไปอยู่พร้อมกับผู้ทำดีจากบรรพบุรุษของพวกเขาและคู่ครองของพวกเขาและบรรดาลูกหลานของพวกเขาและมลาอิกะจะเข้ามาหาพวกเขาจากทุกประตูของสวนสวรรค์ 13.24 พร้อมกับกล่าวว่าความสานติจงมีแด่พวกท่านเนื่องด้วยพวกท่านได้อดทนมันช่างดีเสียนี่กระไรที่พำนักบั้นปลายนี้ 13.25 และบรรดาผู้ทำลายพันธะของอัลเลาะห์ หลังจากที่ได้ให้คำมั่นสัญญาแก่พระองค์และพวกเขาตัดขาดสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงใช้ให้เขาต่อและบ่อนทำลายในแผ่นดินชนเหล่านี้แหละพวกเขาจะได้รับการสาปแช่งและจะได้ที่พำนักอันชั่วช้า 13.26 อัลเลาะห์ทรงให้กว้างขวางและทรงให้คับแคบซึ่งปัจจัยยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และพวกเขาดีใจต่อชีวิตในโลกนี้และชีวิตของโลกนี้เมื่อเทียบกับโลกอาคิเราะห์แล้วหาใช่อื่นใดไม่นอกจากความเพลิดเพลินเท่านั้น 13.27 และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธากล่าวว่าทำไมสัญญาณจากพระเจ้าของเขาจึงไม่ถูกประทานให้แก่เขาจงกล่าวเถิดแท้จริงอัลเลาะห์ทรงให้หลงทางแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และทรงนำทางสู่พระองค์แก่ผู้ที่สำนึกตัว 13.28 บรรดาผู้ศรัทธาและจิตใจของพวกเขาสงบด้วยการรำลึกถึงอัลเลาะห์พึงทราบเถิดด้วยการรำลึกถึงอัลเลาะห์เท่านั้นทำให้จิตใจสงบ 13.29 บรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีความผาสุกย่อมได้แก่พวกเขาและเป็นการกลับไปที่ดียิ่ง 13.30 ในทำนองนี้เราได้ส่งเจ้ามายังกลุ่มชนหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้นมีกลุ่มชนอื่นได้ล่วงลับไปแล้วเพื่อเจ้าจะได้บอกกล่าวแก่พวกเขาถึงสิ่งที่เราได้วะฮีแก่เจ้าโดยที่พวกเขาปฏิเสธศรัทธาต่อพระผู้ทรงกรุณาปราณีจงกล่าวเถิดพระองค์คือพระเจ้าของฉันไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์เฉพาะพระองค์เท่านั้นฉันมอบความไว้วางใจและยังพระองค์คือการกลับไปของฉัน 13.31 และมาดว่า Quran โดยมันนั้นภูเขาถูกทำให้เคลื่อนที่ได้หรือโดยมันนั้นแผ่นดินถูกทำให้แยกออกจากกันได้หรือโดยมันนั้นคนตายถูกทำให้พูดได้แต่ทว่าพระบัญชาทั้งมวลเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์ บรรดาผู้ศรัทธายังมิรู้ดอกหรือว่ามาดว่าอัลเลาะห์ทรงประสงค์แน่นอนพระองค์จะทรงชี้แนะทางแก่มนุษย์ทั้งมวลก็ได้และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นความหายนะคงจะประสบแก่พวกเขาเนื่องด้วยพวกเขาได้กระทำไว้หรือจะเกิดขึ้นใกล้ที่พำนักของพวกเขาจนกระทั่งสัญญาณของอัลเลาะห์จะมาถึงแท้จริงอัลเลาะห์ทรงผิดสัญญา 13.32 และโดยแน่นอนบรรดารอซูลก่อนหน้าเจ้าได้ถูกเย้ยหยันมาแล้วข้าได้ประวิงเวลาแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาแล้วข้าได้ฆ่าพวกเขา ดังนั้นการลงโทษของข้าเป็นเช่นใด 13.33 ดังนั้นพระองค์ผู้ทรงเฝ้ามองทุกชีวิตที่มันได้ขวนขวายเอาไว้ จะเหมือนกับเจเวตทั้งหลายกระนั้นหรือและพวกเขาได้ตั้งภาคีเทียมอัลเลาะห์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพวกท่านจงกล่าวชื่อพวกมันหรือพวกท่านจะบอกพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ไม่รู้ในแผ่นดินหรือเป็นเพียงคำพูดที่กล่าวขึ้นมาลอยๆกระนั้นหรือเปล่าเลยได้ถูกทำให้เพลิดเพลินแก่บรรดาผู้ปฏิเสธซึ่งแผนการของพวกเขาและถูกปิดกั้นจากแนวทางของอัลเลาะห์ และผู้ใดที่อัลเลาะห์ทรงประสงค์ให้เขาหลงทางสำหรับเขาจะไม่มีผู้ชี้แนะให้เลย 13.34 สำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษในชีวิตของโลกนี้และแน่นอนการลงโทษในปรโลกนั้นร้ายแรงกว่าและสำหรับพวกเขาไม่มีผู้คุ้มกันจากการลงโทษของอัลเลาะห์ได้ 13.35 อุปมาสวนสวรรค์ซึ่งบรรดาผู้ยำเกรงได้ถูกสัญญาไว้คือมีลำน้ำหลายสายไหลผ่านภายใต้มันผลไม้และเงาร่มมีอยู่ตลอดกาลนั่นคือบ้านปลายของบรรดาผู้ยำเกรงและบ้านปลายของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาก็คือไฟนรก 13.36 และบรรดาผู้ที่เราได้ให้คัมภีร์แก่พวกเขาต่างก็ดีใจต่อสิ่งที่ได้ถูกประทานให้แก่เจ้า Quran และส่วนหนึ่งจากกลุ่มชนต่างๆมีผู้ปฏิเสธบางส่วนของมัน Quran จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแท้จริงฉันถูกบัญชาให้เคารพภักดีต่ออัลเลาะห์และฉันจะไม่ตั้งภาคีเท่าเทียมพระองค์และยังพระองค์ฉันจะเชิญชวนและยังพระองค์เท่านั้นคือการกลับไปของฉัน 13.37 และในทำนองนั้นเราได้ให้ Quran แก่เขาไว้เป็นข้อชี้ขาดที่เป็นภาษาอาหรับและหากเจ้าปฏิบัติตามความใคร่ของพวกเขาหลังจากหลักฐานได้มายังเจ้าแล้วสำหรับเจ้าจะไม่มีผู้ช่วยเหลือและผู้คุ้มกันจากการลงโทษของอัลเลาะห์ 13.38 และโดยแน่นอนเราได้ส่งบรรดารอซูลมาก่อนหน้าเจ้าและเราได้ให้พวกเขามีภริยาและลูกหลานและไม่บังควรแก่รอซูลที่จะนำมาซึ่งสัญญาณปาฏิหาริย์ใดๆเว้นแต่โดยอนุมัติของอัลเลาะห์ สำหรับทุกสิ่งอย่างนั้นมีบันทึกไว้แล้ว 13.39 อัลเลาะห์ทรงยกเลิกสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์และทรงยืนหยัดให้มั่นสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์และที่พระองค์คือแม่บทแห่งคัมภีร์อัลลาฮุลละมะฟูส 13.40 และหากเราจะให้เจ้าเห็นบางสิ่งซึ่งเราสัญญากับพวกเขาถึงการลงโทษหรือเราจะให้เจ้าตายแท้จริงหน้าที่ของเจ้าคือการเผยแพร่และหน้าที่ของเราคือการชำระบัญชี 13.41 พวกเขาไม่เห็นดอกหรือว่าแท้จริงเขาขยายพื้นที่แล้วเราให้มันลดน้อยลงจากอาณาเขตของมันและอัลเลาะห์ทรงตัดสินไม่มีผู้ใดเปลี่ยนแปลงการตัดสินของพระองค์และพระองค์เป็นผู้ทรงฉับพลันในการคิดบัญชี 13.42 และโดยแน่นอนบรรดาผู้ที่มาก่อนหน้าพวกเขาได้วางแผนมาก่อนแล้วดังนั้นแผนการทั้งหมดเป็นของอัลลอฮ์พระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่ทุกชีวิตแสวงหาเอาไว้และพวกปฏิเสธศรัทธาจะได้รู้ว่าจะได้แก่ผู้ใดบ้างที่พำนักที่ดีในบั้นปลาย 13.43 และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธากล่าวว่าท่านมิใช่เป็นผู้ได้รับแต่งตั้งจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดเพียงพอแล้วที่อัลเลาะห์ทรงเป็นพยานระหว่างฉันกับพวกท่านและผู้ที่เขามีความรู้ในคัมภีร์ก็เป็นพยานด้วย